สวัสดีครับจาก Miniature Solution นะครับวันนี้จะมารีวิวเอ่อรีวิวตัว WitMotion นะครับ เป็นเซ็นเซอร์วัดการสั่นสะเทือนนะครับ เอ่อการประยุกต์ใช้งานนี้จะมา ใช้กับพวกมอเตอร์ได้นะครับ ว่าตัวมอเตอร์เนี่ยเกิดการสั่นสะเทือนหรือไม่นะครับ นี้มาดูข้างในกันเลยครับ อันนี้คือรุ่น ดับเบิลยู ที วี บี ศูนย์ สอง สี่แปดห้า นะครับ นี่เปิดตัวกล่องข้างในจะมี ปึ๊บ เปิดตัวกล่องออกมานะครับ จะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่นะครับ เออเวลาใช้งานนะครับ จะประกอบ จะมีชุดตัวแม่เหล็กประกอบไปด้วยนะครับ เดี๋ยวประกอบให้ดูครับ หลังจากประกอบแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับเป็นอันนี้เป็นตัวแม่เหล็กนะครับ ไว้สำหรับยึดติดกับพื้นผิวที่เป็นโลหะนะครับ ส่วนตัวภายในกล่องนะครับ จะมี ตัว พอร์ต ยู เอส บี นะครับ ที่แปลงจาก อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ เข้าตัวคอมพิวเตอร์นะครับ นี้เราจะมาเริ่มทดสอบตัวเซ็นเซอร์กันเลยครับ โดยการ ต่อสาย ไอซ็อกเก็ตเข้าไปนะครับ เดี๋ยวไปดูที่โปรแกรมกันเลยครับ ครับในส่วนต่อไปนะครับ เราจะมาดูที่ตัวโปรแกรมนะครับ นี้จะเป็นตัว โปรแกรมของ WitMotion นะครับ จะเป็นเวอร์ชัน สองจุดหกจุดสามจุดศูนย์ นะครับ นี้เราคลิกเข้าไป เข้าที่ตัวโปรแกรมนะครับ พอเข้ามาที่หน้าโปรหน้าโปรแกรมแล้วมันจะ พอเข้าไปที่หน้าตัวโปรแกรมแล้วครับ นี้เราต้องมาเลือกรุ่นก่อนนะครับ ของรุ่นของเราคือรุ่น ดับเบิลยู ที บี ศูนย์ สอง นะครับ นี้เราก็เลื่อนหารุ่นเลย นี่นะครับ อันนี้เราเจอตัวรุ่นมาแล้วนะครับ อันนี้มันจะถามว่าให้เราเชื่อมต่อเลยนะครับ เรากดปุ๊บบวก นี้มันจะเจอฟ้องว่าเจอตัว ไอ ดี ศูนย์ เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับ เราก็กดบวกไป ปึ๊บ พอกดบวกเข้าไปแล้วเราก็มาดูในตัวโปรแกรมไอตัว หน้าโปรแกรมนะครับ ในส่วนของตัวรุ่นนี้นะครับ จะไม่เหมือนกับตัว ดับเบิลยู ที วี บี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะ วัดได้แค่ การสั่นสะเทือนของแกนต่างๆนะครับ แต่ถ้าจะเป็นตัว ดับเบิลยู ที วี บี ศูนย์ หนึ่ง เนี่ย จะสามารถวัดความเร่งแกนต่างๆได้นะครับ อันนี้เราจะลองดู Data List กันเลยนะครับ อันนี้มันก็จะบอกว่า เออ ไอตัวเนี้ย ค่ามันก็จะขึ้นมา ค่าแกน x ค่าแกน y ค่าแกน z นะครับ อันนี้เราจะมาดูกราฟเลยนะครับ ว่าตัวกราฟจะขึ้นเป็นยังไง อันนี้จำลองการสั่นสะเทือนของตัวมอเตอร์นะครับ ว่ากราฟที่ขึ้นมาจะเป็นยังไง ประมาณนี้ครับ นี้สามารถดูพอเป็นจุดได้นะครับว่า มีค่าการสั่นสะเทือนในแกนไหนบ้างนะครับ อันนี้แยกเป็นแกน แกน y แกน z นะครับ อันนี้ raw data ก็คือเป็น data ที่ส่งผ่าน ตัว อาร์ เอส สี่แปดห้า มานะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับ เข้าอ่านในโปรแกรม Modbus Pro นะครับสำหรับตัวเซนเซอร์ Vibration นะครับ หรือเซนเซอร์วัดแรงสั่นสะเทือน นะครับ ก็อันนี้จะเป็นรุ่น ดับเบิลยู ที วี บี ศูนย์ สอง นะครับ สี่แปดห้า ก็ ในตัวนี้ก็มีคู่มือให้เรา ดูเพื่อใช้เพื่อการใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใน manual ก่อนนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น manual ของตัว เซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์ Vibration Sensor นะครับ ก็คือตัวรุ่น ดับเบิลยู ที วี บี ศูนย์ สอง ขีด สี่แปดห้า นะครับ ก็ manual ก็คือ จะมี การใช้งานเบื้องต้นนะครับ ของโปรแกรมซอฟต์แวร์ของซอฟต์แวร์ Config ครับก็สามารถ restart ตัว เซนเซอร์ได้นะครับ แล้วก็จะมีตาราง Modbus นะครับ Register ค่าต่างๆนะครับ ว่าอยู่ Register ไหนนะครับ ก็ จะบอกคล้ายๆกับตัว ดับเบิลยู ที วี บี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ก็การทำงาน กับตำแหน่งก็ คล้ายๆกัน นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา เข้า ในโปรแกรม Modbus Poll นะครับ เพื่อจะอ่านค่านะครับในโปรแกรม เปิดโปรแกรมขึ้นมา เรา connect ไปเลย ปุ๊บ วิธีการ connect ก็เหมือนเดิมนะครับ Serial Port คอม สี่ ของผม คอม สี่ เก้าพันหก baud rate แปด Data Bit Non Parity หนึ่ง Stop Bit นะครับ กดโอเคเข้าไป ก็ จะมีค่าขึ้นมาเหมือนเดิม นะครับ ผมก็เตรียม ไฟล์ไว้แล้วนะครับ ที่ list ค่า register ต่างๆ ว่าแต่ละค่าคืออะไรนะครับ นี่ นี่ครับก็ จะเป็นค่าของตัวเซนเซอร์นะครับที่ เรา connect เข้ามาแล้วก็ register แต่ละตำแหน่งครับคืออะไรบ้าง บางค่าก็อาจจะไม่ขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ การใช้งาน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยน baud rate นะครับ เปลี่ยน baud rate ให้เราเข้าไปที่โปรแกรม WitMotion นะครับ เข้ามาแล้ว ปุ๊บแล้วก็ค้นหาชื่อรุ่นนะครับ เป็นสอง กดเข้าไปปุ๊บ รอสักครู่นะครับ อ่ะเราเจอแล้ว มันเป็นมันก็คือคอมสี่ เก้าพันหก ไอ ดี ที่หนึ่งเราก็ติ๊กถูกไป งั้นก็รอสักครู่นะครับ ให้เข้าสู่ซอฟต์แวร์ อันนี้ก็เชื่อมต่อกับซอฟต์แวร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีค่าขึ้นประมาณนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเข้ามาที่หน้า config นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น ไอ ดี ห้านะครับ ทำเหมือนเดิมกด change ปุ๊บ reboot ปิดโปรแกรมก็เปิด Modbus Poll แล้วก็ config connection ปุ๊บ ใส่ ไอ ดี ห้าปุ๊บ ก็สามารถที่จะอ่านค่าได้ นะครับ อ่ะอันนี้เป็น ไอ ดี หนึ่งเปลี่ยนเป็นห้าเหมือนเดิม ปุ๊บ มีค่าเด้งขึ้นมาประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานเซนเซอร์ เข้าอ่านในโปรแกรม Modbus Poll ก็ สำหรับ ท่านใดสนใจนะครับเซนเซอร์ Vibration นะครับหรือเซนเซอร์วัดแรงสั่นสะเทือนก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ